กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ตามจริงว่าสิเดินทางมาหาคุณแม่ตะเนาะแม่ตะแม่นบ่ บ่บ่แม่แม่หยังก่อนนี้
แม่ตองแม่ตอง
แม่ต๋องโอ้ยแม่ต๋องครับท่านผู้ชมเนาะพอดีก็มาเจอทั้งแม่ตะแม่ต๋องก็เลยจะขอ ตัวเลขจากแม่ต๋องเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องก็ลองไปฟังเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะนี่คุณแม่เพิ่น งวดที่ผ่านมาได้ยินข่าวว่าถือ ลอตเตอรี่สามใบเพิ่นครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้อาจจะได้โชคได้ลาภกับคุณแม่เราก็เป็นไปได้เพราะว่าพอเที่ยงเดินทางผ่านมาพอดีได้ถือโอกาสขอโชคขอลาภขอตัวเลขไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องในเบิ่งในชมกันเนาะครับผมเนาะไปครับไปเบิ่งไปชมไปฟังจากปากแม่เล่าว่าในตัวใดเด็ดๆให้พี่ให้น้องกันแน่ครับผม แม่กราบสวัสดีครับ คุณแม่ต๋องเนาะ
สวัสดีครับแม่ตองสวัสดีครับ
จ้า
โอ้ยพอเที่ยงก็จำสิพิจำถืออยู่เรื่อยเนาะ
จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
โอ้ยคุณนะครับ เอฟ ซี แม่ตองเด้อนี่พะนังถ่าเอาเลขนำแม่ตองนี่เนาะพอเที่ยงเนาะ <laughs> ครับผมมืองวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมบังหันถือหรือหนึ่งกรกฎาคมบังหันเราถือหลาย
สิบหก สิบหก
เออวันที่สิบหกกรกฎาคมขอโทษครับผมถือหลายบ่แม่
สิบหกกรกฎาคม
ถืออยู่สามใบค่ะ
โอ้ได้สามใบเนาะ
ค่ะ
ครับครับพอเที่ยง ได้สามใบเป็นลอตเตอรี่ อันงวดนี้
หันว่าหันว่าชาวบ้านถือน้ำบักหลายหนึ่งหันว่า
จ้าในบ้านเขาถืออยู่จ้ะ
แม่แม่ได้เลขมาแต่แต่แต่ใส่ก็เลขของคุณแม่ที่ว่าถือกิน
โอ้อัน ผัวป่วยผัวป่วยได้ครึ่งเดือนเพิ่นว่าเจ้าที่เจ้าทางเฮ็ด ก็เลยตั้งศาลให้เพิ่นจ้ะ
โอ
แล้วก็ไปจุดธูปก็เลยเห็นมือแรกไปจุดธูปนั่นเห็นหกสาม
้
วันมือที่สองหาเขาไปขืนศาลหาผลไม้ไปขืนศาลไปเห็นหาสาม
อืมตรงคักเนาะ
จ้ะก็เลยหาซื้อเงินก็มีหน่อยๆเนาะมันก็เลยได้หน่อย
ตั้งศาลใหม่ที่บอกคุณแม่
จ้ะ
อืม
โอ้ตั้งศาลใหม่เป็นยังได้จังไดตั้งศาลใหม่ครับ
ตั้งศาล อันแฟนป่วยจ้ะ
ครับ
มีคนท่วงบ่วันนี้ครับ
ก็ไปเบิ่งหมอดูเพิ่นว่าอันไปลือเฮือนลือหยังเพิ่นแบบไปเฮ็ดหน้า
โอ
ตัดต้นไม้ใหญ่จังซี่ล่ะอันบากๆอ้อมๆให้มันตายน่ะนะ
้ อืม
เพิ่นก็เลยว่าขอศาลเพิ่นว่าไปลือเฮือนเพิ่นขอศาลขอบ้านอยู่ว่าซั่น ก็เลยยกให้เพิ่น
อืม
ก็เลยบอกเพิ่นว่าให้เลขให้ถูกเด้อคันถูกสิซื้อตายายให้
อ๋อ
ซื้อนางรำให้ว่าซั่นก็พอดีถือก็เลยซื้อมาแต่งมาหยังให้เพิ่น
ครับเป็นเราถวายเพิ่นเรียบร้อยเนาะ
จ้ะ
ตั้งศาลทันทีเนาะ
จ้ะ
คุณยายโอ้ยครับผมสาธุสาธุ
งวดนี้ได้ตัวเลขน้ำเพิ่นบ่แม่งวดนี้
งวดนี้ยังบ่ทันได้จ้ะ
บ่ได้ไปขอบ่
ก็สิสิขอเพิ่นมื้อวันพระคือว่าเฮาหาข้าวหาน้ำผลไม้ไปขึ้นเนาะ
อืมอยู่อยู่หน้าบ่แม่หรืออยู่บ้านนี่
จ้ะอยู่บ้าน
ไปถ่ายอยู่บ้านนี่เนาะ
ครับ ครับผม
ถ่ายเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะ
ครับ
หามีโอกาสที่
วันพระวันที่ยี่สิบเอ็ด
หามีโอกาสจะพาพี่พาน้องมาติดตามกับคุณแม่ตาตอนช่วงเพิ่นไปไหว้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะได้เห็นสดๆกันไปเลยเนาะ
จ้ะ เอาไว้ถ้าได้ไปจุดธูปถ้าเห็นอย่างไรเดี๋ยวที่โทรไปหา
ครับ ครับครับแม่ตองแม่ตองครับ
อืม แม่ตอง
คุณแม่ตองครับ
งวดนี้ได้ได้ตัวเลขหรือยังแม่
ยั่งจ้ะ
บ่ในในตัวเลขของคุณแม่ยังพอได้มีจักตัวเลยบ่
ยั่งจ้ะยั่ง
อืมบ่บ่เลขตัวที่มักตัวหยังก็บ่มีเลยบ่
ยั่งบ่ทันใดตัวใดเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าเรื่องฝันว่าก็คิดว่าเจ้าของฝันดีเนาะเมื่อคืนเนาะ
ครับ
ไปยางในทงไปต้นใดก็มีแต่ของมดแดงมีแต่ไรไข่มดแดงไหม มดแดงกัดหลาย
โอ
ได้หลาย้แห้งไปน้ำมูหลายคนน้ำ
ได้เป็นกระคู่พุ่นละเนาะเป็นคู่ถังแม่นบ่แม่
จ้ะ จ้ะ ได้หลายคิดว่าได้หลายได้เป็นหาปตานั่นล่ะ
โอ้เป็นหาบกระตาบ่เป็นคู่ถังครับเป็นหาบว่าซั่นท่านผู้ชม
โอ้ครับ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 
ในในความฝันเมื่อคืนนี่จ้ะ
อืมขนาดยังไม่มีตัวเลขเลยนี่เนาะแต่ว่าก็ถือว่าฝันดี
เนาะ
ครับ
คิดว่าฝันดีถ้าฝันว่าหมดกัดเขาบอกมันดีเนาะ
ครับ
คันคันคันเป๊ะ
กัดน้ำบอกคุณแม่
กัดหมดกัดเต็มเลยล่ะ ไปกับเด็กหน่อยผู้หญิงไปกันสองคนนะ
อืม
ครับ
เด็กน้อยผู้หญิง
ไปสองคนพอเทื่อง
เนาะ
หนึ่งสอง
แนวไรเนาะบาทนี่
เด็กน้อยก็นำหนึ่ง
สิแปลเป็นตัวไรละบาทนี่คุณยาย
มันบ่แม่นเด็กน้อยสองคนแม่ยิ่งแต่ว่าก็จะเป็นสองน้ำผู้หญิงน้ำสี่
จังว่า ผู้หญิงนี่สี่แต่ว่าเด็กหน่อยมันเป็นหนึ่ง
เนาะแม่เนาะ เป็นหนึ่งแต่ว่าไปสองคนเนาะ
จ้ะ
อืมเอาบ่แปลล่ะครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมแปลเอาเบิ่งเนาะ
เลข ครับให้ เอฟ ซี แปลเนาะครับเนาะ
แม่นให้ เอฟซี
ให้ให้
เพิ่นแปลเบิ่ง
ให้แม่ให้แม่ตองแปลซี่คร่าวๆนะคุณแม่ฝาก เอฟ ซี นะครับแม่ตอง
ถ้าให้แป้นี่ก็สิว่าตัวเฮาสี่เด็กน้อยหนึ่งแต่ไปสอง
อืม
จับใส่สามตัวเบิ่งคุณแม่
จ้ะ
หนึ่งเอียง
หนึ่งสองสี่
จ้ะหนึ่งสองสี่เนาะ
สองสี่หนึ่งสี่สี่ตัวเนาะ
นั่นแหละก็สิ
<laughs>
ก็สิได้ตัวนี้แหละจ้ะ
<laughs> กับ ครับกลับหน้ากลับหลังกันเนาะ
จ้ะ
ครับผมนี่ความฝันเมื่อคืนนี่
จ้ะเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่วันที่สิบแปด
อืม
ก็คิดว่าฝันดีได้ถ้าฝันเป็นบะมุดกัดนะจ๊ะ
โอ้ยก็ฝันดีละแม่ไข่มดแดงเป็นหาบกระตาปะนะเนาะ
ครับครับ ของ
หลาย
ของสั่นสูงได้นี่
<laughs>
<laughs> อาหารสั่นสูงเนาะครับเนาะ
ไปน้ำมูหลายหลายคนอยู่แม่นบ่แม่
ไปหลายคนแต่ว่าเวลาไปขอมาแดงไปกับเด็กหน่อยสองคนนะ
อ๋อเขาแยกไปแต่สองคนกับเด็กน้อย
จ้ะ จ้ะ
เด็กน้อยนี่หูจักบ่ครับว่าแม่นลูกแม่นหลานบ่
บ่ฮู้จักดอกจ้ะจักว่าลูกไผ
อืมบ่บ่หูจักบ่คุ้นหน้าแต่ว่าหันได้ไปนำเขา
จ้ะ จ้ะ
อืม
ครับ อัน แม่ตองครับเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินนะบ่จกมาให้เบิ่งนะครับที่ใส่
เอาคืนแล้วค่ะคืนเมื่อวานเนี่ย
เรียบร้อยเลย
โอเค <laughs> เอาไว้เดินบ่ได้เนาะแม่เนาะ
โอ้ ครับผมครับผม
จ้ะ
ให้มีโชคใหญ่อีกเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
งวดนี้ก็ขอให้ได้สามตัวเนาะแม่เนาะ
จ้าขอบคุณค่ะ
เอา
ครับผม
แต่ว่าพอเที่ยงสิบ่แปลได้อครับท่านผู้ชมบ่แปล แต่ว่ามีส่วนตัวแม่ต๋องเพิ่นว่าเป็นสองหนึ่งสี่สองสี่หนึ่งหรือว่าหนึ่งสองสี่ประมาณนี้นะครับถ้าว่าท่านใดมักก็ลองหมุนเอาเบิ่งหกกลับเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าส่วนตัวพอเที่ยงจะบ่ขอแปลครับหรือว่าท่านผู้ชมแฟนช่องจะแปลอยากเห็นแตกต่างกับแม่ต๋องก็ลองเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกท่านผู้ชมท่านอื่นนำแน่เนาะครับผมเนาะเพื่อเฮาจะได้มีโชคมีดวงไว้นำกันก่อนที่เฮาจะได้ไปติดตามตัวเลขของคุณแม่ต๋องที่เพิ่นไปขออยู่ที่เป็นศาลเป็นศาลพระภูมินั่นเนาะแม่เนาะ
เป็นศาลที่ว่าเฮาตั้งกันเองพี่น้องนี่นะแบบเอาปี๊บเฮ็ดนี่นะ
โอ้ สิว่าศาลพระภูมิก็บ่แม่น
จ้ะ
คล้ายๆว่า
เฮาเอาปี๊บน่ะนะไปซื้อปี๊บมาเฮ็ดนะ
โอ้ คล้ายๆคันคันแม่นอยู่หน้าเพิ่นจะเอิ้นผีตาแหกบ่
คือว่าเงินเฮาน้อยเฮาก็เลยบ่ทันได้ซื้อศาลให้เพิ่น
แม่นบ่แม่
จ้ะ
คันคันอยู่หน้าเพิ่นจะเอิ้นผีตาแหกได้เนาะ
จ้ะผีตาแหกก็เป็นหน้า
ก็คือ คือเจ้าที่เจ้าทางอยู่อยู่ไฮ่อยู่หน้า
จ้ะ จ้ะ
อันนี้อยู่บ้าน
ก็บ่แม่นอยู่บ้านบ้านอยู่ทางตะเวนออกทางหน้าอยู่ทางตะเวนตกทางอยู่คนละฝั่งกัน
อืม โอ้หน้าติดบ้าน
จ้ะ
อ๋อที่เฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดอยู่หน้าแม่นบ่ครับอ๋อ
จ้ะ แม่นเขาเอิ้นผีตาแหกนั่นล่ะ
แม่นอยู่แล้วครับ ผีตาแหกหรือว่าเจ้าที่เจ้าทาง้
โอ ครับครับครับ
เจ้าอันเจ้าให้เจ้าหน้านั่นล่ะครับผมพอเที่ยงก็บอกบ่ถือเนาะแต่ได้ยินแต่เพิ่นว่าผีตาแหกผีตาแหกกันล่ะ
จ้ะ
งวดนี้จะไปขอวันพระ
จ้ะ
ครับ
พระที่จะถึงนี่บ่ครับ
จ้ะ
อ๋ออยากมาเบิ่งภาพบรรยากาศเด้เนาะบ่แอมเนาะ
ครับแม่นแม่นแม่นเดี๋ยวอันพอเทื่องกับเบาแอมสิโทรหาคุณแม่เด้อครับเด้อ
ค่ะ
ครับผมโอ้ยอยากไปเบิ่งนำครับ
อยากไปเบิ่งนำ
เอาไปฝากเอฟ ซี เนาะพอเทื่องเนาะ
แม่นโอ้ยเพิ่นก็ให้แม่นโพโลเนาะ
ครับผม ครับ
ให้หกหกสามกับห้าสามเลขสองตัวหนึ่งวันนี้
ครับ
ให้ห้าสามตรงเป๊ะวันนี้โอ้มันก็เป็นตาน่าสนใจเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขแบบว่าบ่ได้กลับเลยพอเที่ยงนี่มากหลายตัวหน่อยๆจังซี่เอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องจังบ่เบิดเงินหลายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมีแต่เอาเงินได้หลายโหลดแนวนี้
อ่าคุณแม่ครับอันวันพระนี่คุณแม่สิขอเอาตอนเช้าหรือตอนแลงครับ
ตอนเช้าก็สิหาข้าวเพิ่นกินแต่ว่าตอนแลงน่ะก็ต้องไปจุดธูปขอเพิ่นอยู่ดอกค่ะ
โอ้ครับครับ
โอ้ขอยามมื้อแลง
ตอนแลงเนาะ
อืม
ตอนเช้านี่เลี่ยง
จ้ะ
ตอนแลงขอ
จ้ะ
ครับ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 
อืม
โอ้เดี๋ยวสิติดตามไปฝาก เอฟ ซี เนาะพอเทื่องเนาะ
แม่น
ครับผม
อยากมาติดตามเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องได้เห็นว่าเออที่เพิ่นให้แม่นๆเจ้าที่เจ้าทางนี่เพิ่นอยู่จังใดเนาะเป็นรูปลักษณ์แนวใดแม่นบ่ว่าแอมเนาะ
ครับผม
เพิ่นนึงให้แม่นดีแท้ห้าสามตัวเดียวโคโลเนาะ
ครับ
อืมเอาครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณแม่ต๋องครับผม
ขอบคุณครั
ใจความฝันดีๆเนาะแต่ว่าก็ถือว่าฝันแม่นโอ้ฝันดีแหละเนาะบ่าวแอมเนาะ
บขอบคุณครับ ครับครับพอเทื่อง
ฝันว่าได้ไปแย่ไข่มดแดงได้เป็นหาบกระตาวันนี้โอ้ยซ้ำสิได้
ครับ
ถ้วยสองถ้วยว่าเป็นง่ายได้ครับท่านผู้ชมวันนี้ได้เป็นหาบมาว่าซั่นโอ้เนาะ
ฝันว่าได้หลายอีหลีเมื่อคืนไข่มดแดง
หมู่เขาเจ้าได้บ่บัดนี้แม่
ก็บ่ฮู้คือกันคือว่าไปไปในงานนั้นหลายแต่ว่าแยกไปกับเด็กน้อยสองคนจ้ะ
อือเฮาก็ฮู้จักแต่ว่าของเฮาได้หลายแห้งจะได้หาบมา
จ้ะ จ้ะ
เล็กน้อยก็บ่ฮู้จักเนาะ
จ้ะ
แล้วสิแม่น เจ้าที่เจ้าทางคนอยู่หันบ่เนาะ
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นสิงสถิตอยู่
เออ
บริเวณนะครับ
เพิ่นพาไปเอาโชคเอาลาภเนาะใบแอมเนาะ
ครับผมพอเที่ยง
โอ้ยไข่มดแดงแสดงว่าเออมันก็คือเลขบนได้ล่ะ
ได้โชคได้โชคเลขบนแล้ว
เลขมันสูง
ของสันสูง <laughs> ครับผม
เออของสูงมันก็คือได้ล่ะ สี่หนึ่งสองสองหนึ่งสี่เนาะ
ครับ
จ้า
มันก็คือได้เพราะว่ามันมันเป็นของสูง อ่ะ ครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้า
ไผชื่นชอบตัวเลขของแม่ต๋องก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคลองเบิ่งซะก่อนนะครับผมท่านผู้ชมเนาะเขียนสมุดเขียนใส่สมุดไว้เพื่อว่าเฮาจะไปล่องไปล่องไปเสี่ยงเบิ่งถ้าภาษาอีสานก็ว่าไปนอนเสี่ยงเบิ่งจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะว่า
จ้า
เลขสองนี่สี่หนึ่งหรือว่าหนึ่งสองสี่นี่จะแม่นตัวเลขที่ของแม่ต๋องฝันหรือบ่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาก็ถ่าเบิ่งอีกวันพระ ตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ดที่บ่บ่แม่
แม่นบ่เราบ่ทันได้เบิ่งอยู่ค่ะ น่าสิแม่น
อ๋อมันพฤหัสที่ยี่สิบเอ็ดครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงถ้ามีโอกาสจะมาติดตามตัวเลขกับแม่ต๋องให้พี่น้องได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะที่คุณแม่ต๋องเพิ่นไปขอนำผีตาแหกบอกตามตรงสิแล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้า จ้า
อ่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขครับ แอดมินของเฮาเขียนใส่สมุดให้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้เนาะครับขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า จ้า
นี่ครับท่านผู้ชม ตัวเลขที่คุณแม่ต๋องเพิ่นให้ในมือนี้เนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะตามจริงมันก็บ่แม่นว่าตัวเลขที่เพิ่นให้หรอกครับมันเป็นความฝัน ที่เพิ่นฝันว่าได้ไปแย่ไข่มดแดงกับผีเล็กน้อยหรือว่าผีเจ้าที่เจ้าทางนี่แหละครับผีแม่ยิ่งเล็กน้อย ที่ไปแย่ไข่มดแดงได้เป็นหาบกระตาครับผมเนาะให้คุณแม่ต๋องลองแปลให้เบิ่งเพิ่นก็แปลให้เป็นหนึ่งสองสี่ สองหนึ่งสี่จังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะให้ท่านผู้ชมลองหมุนเอาเองครับผม แต่ว่าคุณแม่เพิ่นบอกมักอีหลีก็คือสองหนึ่งสี่หรือว่าหนึ่งสองสี่ครับผมเนาะเอาพอเที่ยงก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางถ้ามีโอกาสเนาะครับท่านผู้ชมจะมาติดตามกับคุณแม่อีกมื้อวันพระ ที่คุณแม่จะไปขอนำเจ้าที่หรือว่าผีตาแหกที่เพิ่นได้ที่งวดที่ผ่านมาได้ สลากกินแบ่งสามใบเพิ่นครับท่านผู้ชมเนาะกับบ่แน่ครับงวดนี้อาจเพิ่นจะให้สามตัวตรงๆก็เป็นไปได้ครับผมฉะนั้นแล้วก็ลองพิจารณาเบิ่งเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะไผมากก็ค่อยจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเด้อครับท่านผู้ชมพอเที่ยงก็ติดตามให้แค่เป็นแนวทางก็ท่านนี้ท่านงานท่านผู้ชมทุกท่านใส่ดุลพินิจพิจารณาเองเนาะครับผมเนาะ ว่าตัวเลขนี่เฮาสิสมควรจะลงทุนหรือบ่เฮาชื่นชอบหรือบ่ถ้าบ่มักเฮาก็เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะ อ่ะ สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดาชาแนลหรือว่าไอสตาร์ชาแนลเนาะครับผมเนาะมื้อนี้ก็คือเก่าล่ะครับพอเที่ยงก็รับหน้าที่แทนแอดมินไอไปนำ คือเก่าครับเพราะว่าแอดมินไอเพิ่นยังติดเรียนเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับตัวเลขหนึ่งสองสี่หรือว่าสองหนึ่งสี่ให้เป็นตัวเลขที่มาจากของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับผมเนาะให้พี่ให้น้องได้มีโชคมีลาภกันสุขสุขคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ